สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady นะคะ วันนี้แอนพาเพื่อนๆขึ้นไปบนยอดดอยค่ะ ที่โป่งแยงค่ะ เราจะขึ้นไปเกือบถึงสุดยอดดอยเลยนะคะ พาเพื่อนๆไปดูค่ะว่าวิถีชีวิตธรรมชาติ ธรรมดาของชาวบ้าน ชาวแม่ริม ชาวโป่งแยงที่เราอยู่บนดอยเขาใช้ชีวิตกันยังไงค่ะ วันนี้แอนพาเพื่อนๆไปดูค่ะ เราขับขึ้นไปดูวิว แล้วก็ไปดูนะคะ วิถีการเกษตรกรรมของชาวบ้าน ซึ่งเราพาไปดูแวะทักทายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พาเพื่อนๆไปเลี้ยงช้างนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ดูคลิปแอนค่ะ ชื่นชมธรรมชาติในมุมมองของคนแม่ริมค่ะ ดูว่าชีวิตมุมตรงเนี้ยที่ไม่ใช่แถวที่ท่องเที่ยว เขาใช้ชีวิตกันอย่างไรค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปชมด้วยกันค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้แอนอยู่ยอดดอยที่แม่ริมนะคะ เป็นการเกษตรแบบขั้นบันไดนะคะเพื่อนๆ แถวนี้จะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ข้างบนจะมีเกษตรสตรอเบอรี่ของโครงการหลวงนะคะ แล้วก็ของไดฟุกุชาวบ้านกำลังปลูกสตรอเบอรี่สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ ที่นี่ประเทศไทยนะคะ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หมอกลงจางๆด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ จ้า ถ่ายไปลง YouTube เจ้า เจ้า จ้า งามขนาดวิวเจ้า บ๊ายบาย น้องถ่ายไปลง YouTube เจ้า เจ้า เขากำลังปลูกพืชเมืองหนาวกันค่ะ ที่แอนเห็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ จะเป็นต้นหอมค่ะ ส่วนข้างบนค่ะ จะเป็นโครงการหลวงข้างบนจะเป็นปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ มีของของไดฟูกุที่น้องข้างล่างเขาแนะนำนะคะ ของไดฟูกุและของโครงการหลวงค่ะ แถวๆนี้จะเป็นปลูกผักส่งโครงการหลวงนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมอุดหนุนพืชผักของโครงการหลวงนะคะ จะได้ให้ชาวบ้านที่แม่ริมแถวๆนี้เขามีรายได้กันค่ะเพื่อนๆ วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ประเทศไทยนะคะ นี่คือประเทศไทยบ้านของพวกเราค่ะ ตรงนี้ที่นี่แม่ริมค่ะ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จธุระตรงนี้เราไปเลี้ยงช้างกันค่ะ ที่โป่งแยงจะมีปางช้างนะคะ ปางช้างตรงนี้จะมีให้เข้าชมน้องช้างค่ะ ค่าเข้าชมคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็มีกล้วยให้ เอ่อ ให้ซื้อกล้วยนะคะ หวีละสี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากนั่งขี่หลังช้างนะคะ เดินเที่ยว เขาคิดชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ไปเพื่อนๆไปเลี้ยงช้างกันค่ะ น้องช้างน่ารักมากเลยค่ะ เขาแสนรู้มากเลยค่ะ เรามาเลี้ยงช้างกันนะคะ เอาอีกเหรอ ให้เพื่อนกินบ้างลูก กินไวจังเลยลูก อ่ะให้หนูให้หนูให้หนู ตาหนูเจ็บนะลูกเนาะ หมดแล้วค่ะ เออนี่มาเทคนิคที่เจ๊ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ชมจนจบคลิป บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ